สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกท่าน มาแล้ว รถปูน ลุ้น มันจะเข้าได้บ่ ได้ บ้านเราแน่น อันไหนลุงบอกเอา6 ล้อไง เนี่ย6 ล้อเหรอเนี่ย เออ นี่6 ล้อของลุงแล้วนะเนี่ย แต่บ้านเราอ่ะแน่นนะ FC ทั้ง10รถปูนที่มาเทพื้นบ้านปูนอะไรก็มาหมด นะ พี่โถอย่ายุ่งลูก นี่มาแล้ว นี่ แน่น รับประกัน ไม่มีจม นะเพราะเขามากันเยอะแล้ว
ขนาด6 ล้อยังเต็ม
6 ล้อยังเต็มก็ต้นไม้มันเต็ม เดี๋ยววันหนึ่งที่เรามีตังค์นะคะ FC ตรงนี้มันจะฟางออก เพราะเราก็จะทำเหมือนข้างบ้านเนาะนะคะ ค่อยๆทำไป เนี่ยลุงเนาะถ้าเราทำเขื่อนนะเนาะลุงเนาะตรงนี้เราก็ฟางเนาะใช่ไหมมันก็เหมือนข้างบ้านเนี่ยเนาะ แต่อันนี้ก็ยังไม่ทำอะไรก็ทำไปก่อนอย่ามาทางนี้เยอะนะลุงเนี่ยทางนี้มันดินถมใหม่ แต่ตรงเนี้ยแหละแน่น พร้อมแล้วมาแล้วรถปูน ดูเลขทะเบียนสวยซะด้วย นี่ เรามาทางนี้นะ FC เนาะ แอบดูนี่เขาก็รดน้ำนะ FC ทรายนี่แน่นตักบ่ต้องกลัว ว่ามันจะเป็นโพรงนะคะเพราะลุงรดน้ำ2 วันมาแล้วเนาะ แน่น นี่ เราต้องทำยังไงเราต้องใช้รถเข็นเหรอ
ครับ เจรถอยู่เหรอครับ
ต้องใช้รถลูก จิ๊บจิ๊บเหรอนะ FC จิ๊บจิ๊บ อ่ะ จิ๊บจิ๊บจิ๊บก็จิ๊บ นี่วันนี้ ครัวที่ไทยอุดรรอมันนานแสนนานนะ FC เนาะ นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ พี่ๆเขาก็จะเหนื่อยกันอีกวันหนึ่งเนี่ยพวกลุง โอเค ยาวเลยยาวเลย เอาลุ้น
เอาได้แค่นี้ก็เอา เอออันนี้ก็ได้เอา
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เลย
นี่
โอเคโอเค
โอเคแปลว่าอะไร <laughs> โอเคแปลว่าอะไร ไม่รู้ <laughs> อีหยังวะ <laughs> อีหยังของลุงโอเค
รู้แล้วครับ
ฮะ เขาพาว่าวก็ว่าวเนอะ รีบตอบอย่างไวเลยไปไปไปเราเกะกะเขาเด้เดี๋ยวเราจะมาดักเขาอยู่ตรงนี้ เรา อ้าวเคลียร์ทำทางเรียบร้อยแล้วใช่ไหม FC ดูนะทางด่วนโทเวกำลังจะเริ่มขึ้น เอาให้ดีนะเอาให้เหมาะ เอา โอเคนี่ทางด่วนเพื่อน บ่ต้องกลัวนะว่าบ้านจะทรุดหรือจะเป็นโพรง FC ทรายนี่อัดเต็มคาราเบลเลยนะ FC อย่าพูดนะว่าค่าทรายเท่าไหร่นะอย่าแม้จะคิดนะทรายนะคุณ <laughs> ไม่ใช่ดิน เพราะว่าอะไรนะ ยอมรับว่าดินมันถูกกว่าทราย แต่ด้วยสมรรถภาพ ทรายมันดีกว่าดินนะคะ FC เพราะว่ามัน ไม่เป็นหลวมมันไม่เป็นโพรงมัน ไม่มีปัญหาพื้นทรุด เพราะฉะนั้น เนี่ยนี่ เห็นไหม เนี่ยที่บ้านเนี่ยเห็นไหม มันจะทรุด เพราะว่ามันเป็นดิน เพราะฉะนั้น อัดไปเลยทรายมาแล้วเที่ยวแรกนี่ลงมาแล้วปูนกำลังปั่นปูนดูเราเตรียมหลบเด้อ FC เด้อ เร็วๆรถทางด่วนกำลังจะมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเที่ยวแรกเที่ยวแรกอุ้ย เฮ้ยโหยโหหิ้วไหมโอ้โหมาถ้าเต็มไหวไม่ไหว ไหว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 นู่นไปดำข้างหลังกันโอ้โหมีการสายเล็กน้อยถึงปานกลาง โอ้โหนู่น FC เที่ยวแรกไปแล้วเทปูนบ้านเรา เฮ้ยมีการเลี้ยวซ้าย คันที่สองมายัง มีคันเดียวติ ฮะมีคันเดียวตินั่นนั่นทำทางทำทาง คันที่สองมาแล้ว เต็มคาราเมลเลย โอ้คันนี้ล้อ
10 ล้อได้เกมเลยนี่
ฮะ
ครับ10 ล้อได้มึง
มือนี้ขับ10 ล้อ <laughs> เร็วเร็วอย่าตามกันเด้อรถ10 ล้อเด้อหลบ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  <laughs> หลบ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  เออวิดมาวิดมาวิดมาวิด10 ล้อตามกันเอ๊ ยังไม่รู้จังหวะยังไม่ถูกเลน ไอคันเมื่อกี้10 ล้อคันนี้อะไรอ่ะฮะ
ครับ
โอ้ เทไปแล้ว เดี๋ยวไปดูข้างหลังบ้านกัน นี่ สองคัน เต็มคาราเมล
มันหลายอยู่มันทั้งเอามามันก็สิเกะกะกัน
อ๋อ มันจะอ้วนอวยกันบ่
ครับมันข้างมันอยู่
ทางมันแคบใช่ไหม
มันลบกันบ่ได้
10 ล้อลุงมีหลายคันใช่ไหม
มีหลายอยู่
หลายอยู่โอ้ยนะ เดี๋ยวนวลนี่ออกให้ ไม่โดนหัวลุง โอเค ตอนนี้อะไรแน่นตึกเลยเนาะลุงเนาะ มาแล้ว คันที่3
ต้องตรงนะ
นี่เห็นไหม
ต้องคง
ต้องอย่าทิ้งโค้งไหลนะ โซดากลับมาโซดาเจ้าดูคลิปนี้ดูไว้เด้อ เจ้างงแน่ เจ้าไปม่วนกับหมอลำเด้โซดา
กับลูกเต้นมาหันตัวอัน ลูกเพิ่นก็เลย ผมจะเอาให้เบิ่งอยู่เพิ่นตายแม่เพิ่นส่งกันนะมา
พากระเต้นม่วนซื่นเฮโคเซลอยู่ใช่ไหม
บุญ กฐินเขาเจ้า
นะ กลับมาตกใจ
ทอดแจ้งว่าแม่นบัก6 โมงพุ่นติฟังเสียงไอ้
โอ้
หมอลำ
โอ้ฮอดแจ้งเลยเหรอลุง
ครับ
โอ้
หมอลำไอ้อิหยัง
หมอลำอีหยังเนาะมันฮอดแจ้งปฐมเหรอ
ปฐม ครับ
โอ้ สมควรไปม่วนนะ
บุญกฐินเขาเจ้า
บุญกฐินหลาย
มีหม่อง ตั้งตากไอ้นั่นละเก็บมันเพราะว่าอันนี้ก็บ่เกะกะตัดลงอีก
มี แม่นนี่ลุงตัดให้ด้วย มีมองตากผ้าแล้วนู่น ไอ้ถังน้ำก็ไว้ตรงนู้น
ให้มันบิดตัวนี้กัน
มาแล้ว อันนี้สบายแล้ว โอ้ย บ้านทั้งหลังยกให้ลุงคนเดียว FC บ้านทั้งหลังยกให้ลุงคนเดียว ก็ไปใส่
บ่เฮ็ดก็จักไผสิมาเฮ็ด
นะ <coughs> พอเห็นใครจะมาเฮ็ดนะลุงเนาะ
เขาบอกเขาไปเบิ่งงานในเมืองผมก็บ่ไปเลยว่าขี้คร้านไอ้นั่นกระเทินเฮ็ดอันนี้มันแล้วบ่ก่อน
ทำให้มันแล้วแล้วไป โอ้บ่แล้วง่ายหรอกลุง เดี๋ยวพอเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็นู่นเนี่ย เขื่อนข้างบ้านอีกแล้ว แน่
บอกไปเบิ่งอยู่
เอ้ยเฮ้ยร้อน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 เร็วเร็วเร็วลุงร้อนร้อนร้อนเขื่อน
ลูกแม่ง
ร้อนร้อนร้อน นะ FC เนาะ คลิปนี้แค่นี้ เดี๋ยวมาดูกันใหม่คลิปหน้านะคะ FC ว่าจะไปถึงไหนนะคะ นี่แหละนะ ทีมช่างคุณภาพ ทีมลุงพร แต่ไม่ไปไกล ไปแต่ขอนแก่นบ่ตั้งไปถึงสุไหงโกลกไปบ่ลุง
บ่
บ่ ไปแล้วไปแล้วเจอใหม่คลิปหน้าจ้า